ปรากฏการณ์ที่อุบลราชธานีเนี่ยปรากฏว่ามีปรากฏการณ์ใหม่เกิดขึ้นครับ
เป็นอุบลโมเดลเลยครับ
คือมีลูกเสือประชาธิปไตยนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ฮะ ฮะ
ให้บริการกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในอุบลเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแห่งนี้นะครับ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย
ฮะ
หน่วยเลือกตั้งฮะซึ่งสามารถช่วยเหลือประชาชนนะครับเวลาไปถึงจะต้องทำไงทีลืมนะนานๆเลือกตั้งทีอาจจะต้องไปดูอะไรตรงไหนไปติดตามได้จากรายงานครับ
ครับ
ภาพที่เห็นเด็กนักเรียนในชุดลูกเสือได้ปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในการให้บริการค้นหาลำดับชื่อในบัญชีผู้เลือกตั้งรวมทั้งการให้บริการคนพิการผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพให้สามารถแสดงตนเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น เด็กนักเรียนเหล่านี้หรือที่เรียกว่าลูกเสือประชาธิปไตยเป็นลูกเสือในหมู่บ้านและตำบลที่จัดให้มีการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาท้องถิ่นในพื้นที่จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแห่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาทั้งห้าเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้นำร่องดำเนินการเป็นครั้งแรกโดยได้จัดส่งลูกเสือประชาธิปไตยชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนเข้าประจำในทุกหน่วยเลือกตั้งเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันหกร้อย หน่วยเลือกตั้ง
เราคิดว่าในเรื่องการเลือกตั้งนั้นอันดับแรกนี่เราอยากให้เด็กๆได้มีส่วน รับรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยในทางปฏิบัติ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนอยู่แล้วนะครับว่าให้เด็กเรียนรู้โดยประสบการณ์จริงเป็นนโยบายว่า ให้มีลูกเสือและเนตรนารีประจำหน่วยเลือกตั้งหน่วยละสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับทำหน้าที่ ให้ความช่วยเหลือกับผู้ด้อยโอกาส ประจำหมู่บ้านในหน่วยเลือกตั้งนั้นเช่น คนพิการผู้สูงอายุนะครับในการที่จะดูแลเขาในการที่ เมื่อเข้าถึงหน่วยแล้วเนี่ยนะครับไปไปดูชื่อในในหน่วยว่าลำดับที่เท่าไหร่จากนั้นก็ไปดูในเรื่องของการจ่ายบัตรเลือกตั้งแล้วก็ส่งเข้าคูหา
ทั้งนี้สำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดประชุมชี้แจงโครงการกับผู้บริหารสถานศึกษาในเขตพื้นที่ที่จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นและทางหน่วยงานสถานศึกษาได้จัดอบรมให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนหรือลูกเสือประชาธิปไตยก่อนได้เข้าทำงานช่วยเหลือสนับสนุนการเลือกตั้งบทบาทหน้าที่ของลูกเสือประชาธิปไตยมีภารกิจที่จะช่วยเหลือรวมถึงอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทั้งก่อนวันเลือกตั้งและในวันเลือกตั้งค่ะโดยในช่วงก่อนถึงวันเลือกตั้งลูกเสือประชาธิปไตยจะทำหน้าที่ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พ่อแม่ญาติพี่น้องในหมู่บ้านและชุมชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งส่วนในวันเลือกตั้งลูกเสือประชาธิปไตยจะทำหน้าที่คอยให้บริการช่วยเหลือแก่ผู้เลือกตั้งทั้งการค้นหาแจ้งลำดับรายชื่อผู้เลือกตั้งตามบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอันจะทำให้การแสดงตนใช้สิทธิ์มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นและหากผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นผู้สูงอายุคนชราคนพิการหรือมีปัญหาด้านสุขภาพลูกเสือประชาธิปไตยจะคอยช่วยทำหน้าที่พาคนเหล่านั้นไปยังคูหาการเลือกตั้ง
ก็รู้สึกแปลกตาค่ะ ที่มีน้องลูกเสือมาต้อนรับในเบื้องต้นนะคะ ในการเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยค่ะ จะต้องมาเปิดดูตรวจสอบรายชื่อของตัวเองว่า เรามีรายชื่อหรือว่ามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งไหม แล้วก็ต้องดูลำดับเพื่อไปแจ้งพนักงาน แต่มาในครั้งนี้มีน้องมาต้อนรับอะค่ะ แล้วก็ ดูรายชื่อให้อะค่ะ
จากการที่ผมได้ไปตรวจสอบดูเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับทุกหน่วยเลือกตั้ง นะครับลูกเสือเนตรนารี นะครับได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยมเลยครับได้ตรวจสอบรายลำดับที่ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับช่วยเหลือคนชราช่วยเหลือคนพิการนะครับช่วยพยุงเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งนะครับจากผลการปฏิบัติงานถือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ลูกเสือเนตรนารีได้มีส่วนช่วยในการจัดการเลือกตั้ง ดีมากครับ
การเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้สำเร็จเรียบร้อยด้วยดี ส่วนหนึ่งนับเป็นความร่วมมือของเด็กนักเรียนลูกเสือประชาธิปไตยตัวเล็กๆที่ได้ช่วยทำหน้าที่บริการแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและนับเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และพัฒนาประชาธิปไตยที่เด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่และต้องทำหน้าที่เป็นผู้เลือกตั้งในวันข้างหน้าและจะทำให้การเลือกตั้งนั้นมีคุณภาพต่อไปสุประวัติเภสัชชาถ่ายภาพจรัสพรอยู่สุขรายงาน
น่ารักมากเลยนะครับเป็นกิจกรรมที่น่าชื่นชมมากเด็กๆก็จะได้เรียนได้ซึมซับเรื่องการเลือกตั้งด้วยนะฮะ
ใช่